ฮัลโหลแกะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Sixdond Cafe วันนี้จะพาทุกๆคนไปเที่ยวคาเฟ่แบบว่าเวียดนามนะ สไตล์เวียดนาม ไม่ใช่สไตล์เวียดนามเป็นแนวแบบ มีสวนสัตว์ มีแคมปิ้ง มีที่เล่น มีสไลเดอร์อะไรอย่างนี้นะ เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง เรามาถึงเนี่ยไปไปสำรวจกันนะเด็กๆ เราจะไปดูอะไรกันก่อน สไลเดอร์ก่อนเนาะ นู่นตรงนู้นที่เห็นเห็นนะเป็นเต็นท์ มันเหมือนกับว่าอยู่ติดแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำอะไรสักอย่างเนี่ยมีแคมปิ้งนะ
อยากให้อาหารสัตว์ก่อน
เราขับรถเข้ามาจอดข้างในเลย
แม่แคน
ค่าเข้า ค่าเข้าเมื่อกี้เราจ่ายครับ
แม่ แคนปิ้งอยู่นี่
เดี๋ยวค่าเข้าคนละเจ็ดหมื่นดงนะ เด็กห้าหมื่นดง เข้ามาข้างในขับรถเข้ามาได้เลย แล้วไปดูเมื่อกี้เราผ่านมีสวนสัตว์ มีที่นั่งเล่น มีร้านกาแฟ มีร้านอาหารอะไรอย่างนี้เลยนะ ไปดูกัน โอ้โห ตื่นเต้นมากวันนี้ครั้งแรก ครั้งแรกของเรา เราจะไปเริ่มที่ สไลเดอร์กันก่อนเนาะ
ไม่สวนสัตว์
สวนสัตว์ก่อนเลยเหรอ โอเค ไป ไปกัน บีเจพร้อมไหมครับ ครับ ไป ไปไป อันนี้เราเข้าไป นี่เป็น เป็นภาษาเวียดนามนะ อ่านไม่ออก เราเข้าไปในโซนของสวนสัตว์กันก่อน นี่เหมือนมีสัตว์เล็กๆ ให้อาหารสัตว์อยู่นะ มีกระต่ายอะไรอย่างนี้นะ
เหมือนหนู
ไป
สวนสัตว์เหมือนหนูเยอะ
โอ้ นี่สัตว์ นี่สัตว์จริงหรือสัตว์ สัตว์ปลอม อันนี้สัตว์ปลอมนะ แต่ข้างในน่าจะมีแบบให้อาหารสัตว์เล็กๆกระต่ายอยู่ นู่นตรงนู้น โอ้ย นู่นตรงนู้นน่าจะเป็นแบบจุดสำคัญ โอ้ สไลเดอร์ นู่น สไลเดอร์ใหญ่อยู่นู่น นู่นน่ะ มาเป็นแพเลย ยาวๆ ตรงนู้นน่ะเป็นสไลเดอร์ เดี๋ยวเราไปเล่นกัน โอ้ ตรงนู้นไม่แน่ใจว่าเด็กเล่นได้ไหม เดี๋ยวพี่ปนัสน่าจะได้นะ เอามาตรงนี้กันก่อน นี่มาให้อาหารสัตว์ วันนี้วันอาทิตย์นะ คนก็เยอะหน่อย นี่เนี่ย เราไปซื้ออาหารสัตว์กันก่อนไป มาเร็วกระต่าย ให้อาหารนี่เราซื้อมาแล้วนะ มึงมึนดงต่ออัน เราซื้อมาสองอัน เมื่อกี้คุณป้าบอก อ๋อ เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่ายน้อยน่าสงสารจังเลย
มันไม่กินเหรอแบบ
ไม่กินเลยอิ่ม ไปตัวอื่น
อ้วนตุ๊บเลย
ไปตัวอื่นกันนู่นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
อิ่มไหมเจ
ไปทางโน้นที่ไม่มีคนไปมาพี่เจมา เขาไม่ยอมกินเลยอะ นี่ในรูนี่ตัวใหญ่เลย โบนัสนี่ตัวใหญ่เลย อ่าเจ้าขาวพี่เจ มันเจ้าแรบบิทเลยอ่ะไปดูซิเอ้ยมันเข้ารูแล้ว มันเข้ารูตรงนี้เดี๋ยวมันมาออกตรงนี้มาออกตรงนี้ นี่น้องเจนี่ก็อยู่ในตัวนี้อีกตัวนึงอ่ะพี่เจให้พี่เจให้บ้าง พี่เจเร็วแม่ขอหน่อยเร็ว
ให้ตัวนั้นยังไง
ตัวนี้ตัวนี้อ่ะแม่พี่เจ ตัวนี้นะหูมันยาวเนี่ยมันหิวอยู่ เนี่ย
เออเอา
อ่าน้องเจให้มา <laughs> น้องเจกลัว
ไม่
อ่าน้องก็ให้ทำไมล่ะเนี่ย นี่พี่บิด นี่
มันที่บิดหนู
พี่บิดหนู แล้วถ้าพี่บิดหนูไม่เอามาล่ะ
มันเหมือนพี่บิดหนู
ฮะ มันเหมือนพี่บิดหนูแต่กลัว
เอา ไม่
เร็วเร็วเร็ว
แม่
อ่ะกินกิน
กลัว
อ่ะมาแม่ปล่อยอ่ะมาแม่มือน้องเจแม่โฮแฮนนะโอเคไหมมาพี่บิดพี่บิดตัวดำ
หนูวางไว้บนพื้นเลย
อ่ะเร็วเร็วเร็วโว้เคี้ยวดีๆนะเดี๋ยวติดคอนะ ตัวนี้อย่าแย่งกันนะแครอทเขาสดมากเลยนะเนี่ยแครอทเนี่ย
รู้ได้ไงว่าสด
ฮะ ก็มันกรอบกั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 บตัวนี้หูมันเป็นแผลเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้เราเข้ามาในในโซนแกะแล้วนะ นี่พี่แกะพี่แกะพี่นัทพี่นัทเห็นแกะไหม ทำไมอ่ะดูดูพี่แกะมันวิ่งตามแล้ว นี่เข้ามาได้ฟรีหมดเลยนะซื้อแค่อาหารเข้ามาถ้ามันเห็นถ้าเจ้าแกะมันเห็นเออตัวนี้ตัวนี้พี่เจ อ่ะพี่เจอ๋อ แบ้ ลูกแกะลูกแกะ อ่ะนี่โอ้ยขึ้นไปบนสะพานนะ พี่นัทไปยืนบนสะพานเดี๋ยวก็มันก็ให้เองอ่ะ ดีเจขึ้นไปยืนบนสะพานเลย ตื่นเต้นแกะแกะเยอะมากนะที่นี่ถือว่าเยอะเลยนะ นี่ เด็กๆตื่นเต้นจังเลยบางคนไม่กล้าก็ให้ด้านนอกนะนี่เราเข้ามาข้างในเลย นี่ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีทั้งแพะทั้งแกะอยู่ด้วยกันหมดเลยนะ โบนัสเร็ว ฮัลโหลแกะ นัดตัวนี้ปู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 
แม่หนูขึ้นไป ไม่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 
วีเจแล้ววีเจนะวีเจน้องวีเจ เจกลัวไหม <laughs> ไม่ต้องกลัว <laughs> น้องวีเจกลัว <laughs>
จะเล่นนี่จะเล่นนี่น้องหนู
เออ หมดแล้ว นี่ด้านด้านท้ายท้ายๆของฟาร์มแกะมี มีนกกระจอกเทศอยู่สองตัวโดดเดี่ยวเดียวดายมันมันอุ้ยดูมัน คอมันยาวมากเหมือนมันจะกระโดดออกมาได้เลยพี่นัทเนี่ย อันนี้ด้านท้ายฟาร์มนะพื้นที่ยังว่างเยอะอีกเลยอ่ะ โอ้พื้นที่ใหญ่มากเลยดูอันนี้ฟาร์มแกะที่เราให้เมื่อกี้นะอยู่ติดติดกับกระต่ายมีที่ถ่ายรูปวิวสวยทุกมุมเลย นี่ อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปที่สองตัวโดนมัดไว้อยู่ตรงนี้นะข้างๆเนี้ยไม่รู้เรียกอะไรแพะหรอแพะหรือแกะฮัลโหล นี่พ่อใช่แพะหรอ ทำไมมันมีมันมีเขาแบบเนี้ย มันไม่เหมือนตัวอื่นเลยอ่ะมันแก่แล้วมันมีเขาด้วยอ่ะมันโดนขังไว้ตรงเนี้ยสองตัว เออไม่รู้มันตัวอะไรนะทุกคน ไปแล้วพี่โบนัสกับน้องบีเจ ได้ขี่ม้าแล้วเย้ ได้ขี่ม้าแล้ว ครับผมอยู่นี่ครับ เย้ โบนัสบีเจ จับแน่นๆนะ เย้ได้ขี่ม้าแล้วเป็นยังไง เย้ได้ขี่ม้าตัวใหญ่แล้วนี่ไปแล้วสองคนนะ อ่าน่าจะสองรอบสองรอบห้าหมื่นดง โอเค แค่เดินรอบๆเฉยๆนะเนี่ย แต่ม้าตัวใหญ่เขาไปกับน้องชายเขา แล้วพี่โบนัสน้องบีเจอยู่บนหลังม้าแล้ว เออตื่นเต้นมากขี่ม้าไม่กลัวบีเจ บีเจครับยิ้มหน่อย ว้าย ครบแล้วกำลังจะลงแล้วพ่อเบิร์ตไปรับแล้ว โอเค ไงบ้าง เย้กลัวไหมกลัวไหม เก่งมากเลยโบนัสกลัวไหม โอเค นี่ตอนนี้เราพักกินข้าวเที่ยงเราปิกนิกนี่ใต้ต้นไม้ เรามีของพร้อมเรากินข้าวเที่ยงที่นี่ ปิกนิกปิกนิกนั่งได้หมดเลยนะเอาอะไรมากินก็ได้ นี่ห่อข้าวมากินจอดรถตรงนี้เลย บางคนก็เอาเต็นท์มากางพาเด็กๆมาเล่นนะตรงนั้นเป็นแม่น้ำเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู นู่นริมนู้น เป็นแม่น้ำมีพายเรือคายักด้วย นี่เด็กๆก็วิ่งเล่นตรงนี้ได้เลย นี่โบนัสกับบีเจเล่นว่าวเอาว่าวมาเอง เย้ <laughs> สูงไหมสูงไหมบีเจ เนื้อมีว่าวใหญ่เขามีว่าวใหญ่ลอยอยู่อันนึง แล้วก็นี่เป็นลานกว้างๆนะ <laughs> สูงไหมพี่เจ อากาศดีมากเลย นี่ อากาศไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวมาก เย็นๆเลยนะ ลมพัดแรงมากเลย โอ้ เดี๋ยวแม่จุ๋มจะพาเดินไปดูว่ามันแม่น้ำนี่เขาทำอะไรกันตรงริมแม่น้ำนะ ไปไปดูกัน นี่นะ บรรยากาศริมแม่น้ำ เมื่อกี้เหมือนเห็นมีเรือด้วย นี่ไง มีเรือให้เช่า เรือไว้พายรอบๆมันเป็นแอ่งๆยื่นออกมาตรงเนี้ย นี่บรรยากาศนี่นะ แล้วก็มาปิกนิกปิ้งย่าง เอาเต็นท์มากางเอง เอาอาหารมากินเองได้เลยนะ อากาศกำลังดีเลยนี่ นู่น อยู่ตรงนู้นร้านกาแฟ ตรงนี้นะ
ดูดิสูงไหม
สูง
มันจะไหลลงไปเลย
สูงกว่า สูงเท่ากับว่าวยังสูงกว่า
หืม
ว่าวยังสูงกว่า
จริงเหรอ
กว่า ก็มันรู้สึกอันแรกมันรู้สึก
มันเป็นยังไง
อันแรกมันรู้สึกเหมือนจะกระเด็นออกแต่ว่าที่สองธรรมดา ที่สองน่ากลัว เอามาจับหน้าเลยสิ เอาอันนั้นแล้วก็ใส่ลง
อ๋อ อันนี้คือเล่น เล่นในนี้ไง อ๋อ นี่เขาต่อคิวเล่นในนี้
มา
อ๋อ แล้วก็สไลด์ลงไป เออ ก็โอเคนะพี่นัท แต่ว่าที่เล่นมีแค่สองอันน่ะ ต้องไปต่อคิวนี่
ดูแย่งกัน
นี่ไง ตรงนี้เขียนว่า Sixdong นะ เป็นทางเข้า แคมปิ้ง camping and picnic แล้วก็จะมีร้านอาหารนี่ ร้านอาหารมีเมนูอยู่ ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะทุกคน เหมือนกับแบบว่าเรามาสั่งตรงนี้ แล้วเข้าไปตรงนี้ก็จะมี ด้านซ้ายมือเป็นที่เล่นเด็กๆก่อน ระบายสี ขายเครื่องบิน แล้วตรงข้างในก็เป็นเหมือนเราสั่งอาหารมานั่งกิน สุกี้หม้อไฟ มีแคมปิ้ง มีเต็นท์อยู่ตรงนู้น นู่น ตรงนู้น แคมปิ้งแบบนี้เลย ด้านบนตรงนู้นรู้สึกจะเป็นสวนดอกไม้นะเดี๋ยวเราไปดูกัน
มันเป็นสวนดอกไม้
เออเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ตรงนี้ก็มีที่เล่นเด็กๆได้นี่ด้านในร้านมีไอติมขายด้วยนะ พี่วนัทมาเลือกไอติมก่อนเอาไหนคะนี่ ได้ยัง มีขนมปังขายด้วย ไม่ต้องพกอะไรมาก็ได้นะเนี่ยมีตู้ขายแล้วก็มีไส้กรอก อันนี้ไส้กรอก ชิ้นละสองหมื่นดงนะเป็นไส้กรอก อันนี้อยู่ด้านข้างๆของแคมปิ้งเมื่อกี้นะอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยน่าจะเป็นสวนดอกไม้เดาหัว ใบดาสงหงอ่านไม่ออกนะคะ <laughs> นั่นอ่านออกไหม ไอศครีมอร่อยไหมคะ เมื่อกี้ซื้อไอศครีมมาบลูเบอร์รี่ ป่าอากาศเย็นกินไอศครีมนะนี่เรากำลังจะพาไปดูสวนดอกไม้เนี่ยเขาก็จะใส่ชุดอ่าวใหญ่เนี่ย แก๊งแก๊งสาวๆนะ ใส่ชุดกันมาแล้วขึ้นไปดูกันซิว่าสวนดอกไม้ที่นี่มีอะไรกันบ้างป่ะ เข้ามาแล้วสวนดอกไม้ นี่ดอกกุหลาบก่อนเลยใช่ไหม เข้ามาฟรีนะก็คือเสียตั๋วครั้งเดียวก็เข้ามาดูได้หมดเลย อันนี้ถ่ายรูป เราเข้ามาแล้วในสวนดอกไม้ มีสวนดอกไม้มีบ้านต้นไม้เราจะเดินไปดูบ้านต้นไม้กัน นี่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ ดอกไม้ก็ก็สวยนะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ชมฟรีหมดเลย นี่ถ่ายรูป ดอกกุหลาบอันนี้เป็นดอกกุหลาบนะ ดอกกุหลาบขาว เขาก็ใส่ชุดอ่าวใหญ่กันมานะชาวเวียดนามไปดูดอกไม้ทางนู้นกัน นู่นมีบ้านต้นไม้ตรงนู้นด้วยนะจะขึ้นไหม ไปดูบ้านต้นไม้ไหมคะ น่าสนใจนะนี่ นู่นดอกนู้นกำลังสวยบานเลย นี่มาถึงจุดนี้ดอกนี้กำลังสวยเลย มีคนมาถ่ายรูปเยอะเลยนี่ ข้างในดูเขาก็ใส่ชุดมาถ่ายรูปมีช่างภาพใส่ชุดมาถ่ายนะ นี่เราเข้าไปดูกัน นี่ นี่ดอกอะไรกำลังสวยเลยทุกคนนี่ ดอกนี้ก็กำลังสวยเลยนะ ดูสิ นี่เราเดินมาไกลมากเลยนะมองไปตรงนู้นเป็นสะพานสะพานหยดตนใช่ไหมสะพานตรงนั้นที่ข้ามไปทางเส้นสนามบินตรงบ้านเราอ่ะ เออมองมาก็เป็นแม่น้ำตรงเนี้ยที่เราต้องข้ามสะพานก่อนไปสนามบินนะ กว้างมากใหญ่มากนะดอกไม้ก็เยอะมากเลย เนี่ยเดินมาจนเหนื่อยแล้วเราเดินมาไกลเหมือนกันนะพี่นัทเนาะไกลมากเลยเราเดินมาไกลมากแล้วนะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วอยากนอน
เออ <laughs> นี่ดอกไม้แต่ละจุดก็จะมี
ให้เราออกตรงนี้ได้ไหม
จะมีความสวยงามของเขาเองนะ นู่นตรงนู้น โอ้ถือว่าคุ้มค่ามากเลย จ่ายเจ็ดหมื่นได้แคมปิ้งได้ดูรูป เหมือนมาแบบ
แล้วจูมเราต้องกลับไปทางนู้น
เออ เออนู่นเราเดินมาตรงนู้น ไปเดี๋ยวเราเดินกลับกันไป ไปดูมุมอื่นกันก่อนเนาะ นี่บรรยากาศติดทะเล เอ้ยติดแม่น้ำเลยนะ ก็จะมีเก้าอี้ให้สั่งของมานั่งทาน แล้วก็นั่งดูบรรยากาศอย่างนี้ได้เลยทุกคน สวยมากนะ ถือว่าวิวดีมากเลย นี่เป็นร้านด้านหน้านะ เรากำลังเดินดูว่ามีอะไรบ้างข้างๆสไลเดอร์ นี่ตรงนี้ จะเป็นร้านกาแฟร้านอาหาร ร้านนั่งเล่นนะ หลังจากที่เราไปเดินสวนดอกไม้มาแล้ว แล้วก็สไลเดอร์ แต่สไลเดอร์เมื่อกี้พี่นัทไปเล่นต้องเสียค่า ticket ใช่ไหมคะ ห้าหมื่นใช่ไหมคะ ซื้อ ticket ตรงนี้ใช่ไหม
จ่ายตรงนี้
อ๋อมีหน้าล่ะเขาให้ซื้อตั๋วตรงนี้ ซื้อตรงนี้เสร็จแล้วก็ อ๋อ ไปจัดแถวทางโน้นเหรอ
ตอนนี้คนเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
โอเค โอเค
เมื่อกี้คนน้อยอันนี้คนเยอะเลย
อ่า อืม นั่งดูตรงนี้ได้ใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้ก็เดินมาทางนี้เหรอ
บ๊ายบายทุกคน
คลิปนี้สนุกไหมคะ one day trip มาปิกนิก แต่ว่าอุปกรณ์เราก็นี่นะ เท่าที่มีไว้วันหลังเราจะเอาเต็นท์มาแล้วก็มาปิกนิกปิ้งย่างกันเนาะเด็กๆ เอาเป้า เอาครับ <laughs> โอเค วันนี้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายโบนัสพี่เจบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อ้ำก่อน อ้ำอ้ำอ้ำแม่กินด้วยอ้ำอ้ำอื
อ้าว
ม
อืม
อืม
เออ